ขึ้นมาบนนี้ทุกคนต้องตะโกนพร้อมกันว่าวิวอ้าวคนละรายการ โอ้โหได้ไอศครีมช่วยชีวิตนะครับไม่งั้นนี่ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะกับการขึ้นเรือในวันนี้นะ สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DaddyO และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ DaddyO นะครับนี่วันนี้ Daddy พาทุกคนนะครับมาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าเรือคลองเตยนะครับตอนนี้กลิ่นแม่น้ำเจ้าพระยานี่แบบ ชื่นใจเลยนะครับและเหตุผลที่ Daddy พาทุกคนมาที่นี่นะเพราะวันนี้ Daddy จะพาทุกคน ไปอ่านหนังสือแต่แน่นอน Daddy ไม่พาไปอ่านหนังสือธรรมดาธรรมดานะครับแต่วันนี้ Daddy จะพาทุกคนไปอ่านหนังสือบนเรือหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับและตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะครับนี่เลยเรือ DoulosHope นะครับ ทุกคนครับนี่เลยเดี๋ยว Daddy จะพาทุกคนขึ้นเรือ DoulosHope นะครับต้องบอกเลยนะว่าเรือ DoulosHope นะครับเขาอยู่ภายใต้การบริหารขององค์กรมหาชนนะครับที่ชื่อว่า GBA Ships นะครับเรียกว่า ก่อกำเนิดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีนะองค์กรเนี่ยเขาต้องการที่จะ มอบความรู้แบ่งปันทักษะต่างๆให้กับคนทั่วโลกนะครับก็เรือลำนี้นะครับเดินทางมามากกว่า 450 แห่งใน 150 ประเทศทั่วโลกแล้วนะและตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองไทยนะครับที่ท่าเรือคลองเตยจนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับบอกเลยนะว่าบนเรือนี้นะครับเหล่าลูกเรือและก็คนบริการต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นอาสาสมัครจาก 50 กว่าประเทศทั่วโลกนะที่รอเราอยู่ด้านบนเรือนี้นะครับและทุกคนรู้ไหมว่าเรือ DoulosHope นะครับเขามีพี่น้องอีกหนึ่งลำด้วยนะ อีกหนึ่งลำนะครับที่มาพร้อมๆกันเลยก็คือชื่อว่าเรือ Logos Hope นะครับเรือ Logos Hope ตอนนี้อยู่ที่มาดากัสการ์เห็นไหมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกเลยนะครับเดี๋ยวตาม Daddy ขึ้นไปดูข้างบนกันนะว่าข้างบนเรือเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ ขึ้นมาบนนี้ทุกคนต้องตะโกนพร้อมกันว่าวิวอ้าวคนละรายการ และแล้วตอนนี้ Daddy ก็อยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะว่านี่คือ ร้านหนังสือนะครับ หรือห้องสมุดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่ล่องให้บริการผู้คนมาแล้วเกือบทั่วโลกเลยนะครับ ด้านหลังนี้นะก็มีหนังสือมากกว่า 5,000 เล่มนะครับ ในหลากหลายแขนงกันนะไม่ว่าจะเป็นวิชาการศิลปศาสตร์ การทำอาหารนะครับ หรือวิทยาศาสตร์แม้กระทั่งแบบหนังสือการ์ตูนสำหรับเด็กๆ ก็มีหมดเลยนะครับ ที่นี่ 5,000 กว่าเล่มครับผม ทุกคนครับและราคาก็น่ารักเลยนะ เล่มแบบ ร้อยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ แค่หลักร้อยอ่ะนะครับ คือจับต้องได้เลยนะครับ อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์เขาเนี่ยก็ต้องการจะเรียกแบ่งปัน ความรู้นะครับ พัฒนาการศึกษาให้กับคนทั่วโลกนะครับ ต้องบอกว่าได้รับความสนใจแบบคนเยอะมากเลยนะ นี่ขนาด Daddy มารอบแรกเลยนะครับ นี่ บนเรือลำนี้นะครับ ลูกเรือที่ให้บริการก็เป็นอาสาสมัครนะครับ จากหลายสิบประเทศเลยนะ ทุกคนครับและสำหรับเรือ DoulosHope แห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นในปี 1991 ก็คือเปิดมาแล้วนะครับ30 กว่าปีนะจริงๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อมาหลายรอบนะตอนแรกเดิมทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นเรือห้องสมุดอย่างนี้นะครับก็ทำกิจการอื่นๆ แล้วก็เจ้าของก็ ซื้อกันไปซื้อกันมาเปลี่ยนชื่อประมาณ 5 รอบนะครับ ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเรือ ร้านหนังสือนะห้องสมุดนะครับ เคลื่อนที่บน ทะเลที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ขนาดของเรือแห่งนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ 82.2 เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 14 เมตรครับ ทุกคนเชื่อไหมว่าเรือลำนี้นะครับเรียกว่าต้อนรับผู้คนทั่วโลกนะกว่า 49 ล้านคนนะครับที่ได้ขึ้นมาเยือนที่ร้านหนังสือแห่งนี้นะครับสุดยอดมากเลยนะนอกจากเขาได้พยายามที่จะอะไรนะแบ่งปันความรู้นะครับเสริมสร้างความรู้กับคนทั่วโลกแล้วเนี่ยเขายังมองว่าการล่องเรืออย่างนี้นะครับเรียกว่าเป็นการ เสริมมิตรภาพ ของคนทั้งโลกด้วย ครับและตอนนี้นะ Daddy อยู่กับคุณวาเล่นะครับเป็น Communication Manager หรือเป็นผู้จัดการฝ่ายสื่อสารของ DoulosHope นะครับสวัสดีครับ So maybe if you don't mind, introduce your name and the purpose of the DoulosHope and why you are here.
Sure. My name is Vale, and I come from Colombia. And welcome on board Doulos Hope.
Thank you so much.
We are here with the purpose of sharing knowledge, help, and hope around the port cities we go to.
Yeah. So how many countries have you been around?
Well, I don't know if you know, but DoulosHope is our newest vessel from our fleet of vessels. So it's the fifth vessel we have owned. Currently, we have two sailing ships. One is called Logos Hope that visited Thailand a few years ago. I think last time was around 2012.
Wow.
And then now DoulosHope is a new ship. We just launched this ship into service in May, which means Thailand is the third country we visit with this vessel. So it's the first time for this vessel to be in Bangkok, which we are very excited about.
Wow. Okay, you want to say anything to our audience?
Well, you're welcome to come and visit us if you <laughs> want to share with us experience. I know that you're learning English probably, so you can come and practice with us. You just go and follow us as DoulosHope Bangkok 2000, I'm sorry, 23. And yeah, just follow us on social media for more updates and things. But yeah, thank you for coming.
Thank you ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Thank you so much. Very nice.
You're welcome.
Thank you ครับ Thank you ครับ จริงความรู้สึก feeling มันดีมากเลยนะทุกคนนะแต่มันร้อนมากตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นห้องแอร์ไม่ได้เป็นห้องแอร์นะครับเป็นแบบ open air นะ ร้อนร้อนสุดจริงๆครับเดี๋ยวตรงนี้ด้านหลังเนี่ยเขามี เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับเดี๋ยวลองมานั่งชิวๆกันนิดนึงนะ ตอนนี้นะครับ Daddy อยู่กับน้องนีน่านะครับ นี่เดี๋ยวดูนะว่าประสบการณ์น้องเป็นคนไทยนะครับ ประสบการณ์บนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็สนุกมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่านี่เป็นวันที่ 3 ของหนูนะคะ ในการมาเป็นอาสาสมัครที่เรือดูโรสมาทำ Hope Cafe ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เพราะว่าแต่ละคนมาจากหลากหลายประเทศค่ะ มาจากทั่วโลกเลย แล้วก็ได้ทั้งฝึกภาษา แล้วก็มาเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างจากแต่ละคนค่ะ แล้วก็มอบความรักให้กับทุกๆคนที่ได้มาที่เรือห้องสมุดนี้ค่ะ
เยี่ยมเลย เป็นตัวแทนประเทศไทยภูมิใจด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้โห ได้ไอศครีมช่วยชีวิตนะครับ ไม่งั้นนี่ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะ กับการขึ้นเรือในวันนี้นะ ดีนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ เลยนะ เรือ DoulosHope นะครับ อยู่ที่ท่าเรือคลองเตย จนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครยังมีเวลานะ อย่าลืมนะ เข้าไปเช็คนะครับ แล้วก็book จองล่วงหน้า แล้วก็ลองเข้ามาสัมผัสประสบการณ์นี้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบายครับ เรือออกแล้ว